สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำสินค้าขายดีที่ เรียกว่าตอนนี้ นะครับเป็นสินค้าที่ขายดี แล้วก็เป็นสินค้าที่เฉพาะกลุ่ม สินค้าเฉพาะกลุ่มก็หมายความว่าสินค้าที่มีผู้ ผู้ขายเนี่ยน้อยราย นะครับและพอมีผู้ขายน้อยรายปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้สินค้าค่อนข้างที่จะได้ราคาแพงขึ้นมาในเมื่อมันมีคนขายน้อยเนี่ยนะครับคู่แข่งมันก็น้อย และเวลาที่ลูกค้า search หา สินค้าแบบนี้นะครับมีผู้ขายน้อยเนี่ยมันก็จะมันก็จะติดหน้าแรกๆใช่ไหมครับ เพราะว่าสินค้ามันไม่ใช่ mass product มันเป็นเหมือน niche product niche product ก็คือสินค้าที่ กลุ่มคนเนี่ยนะครับเขากำลังตามหามีมันเป็นสินค้าน้อยชิ้นนั่นเอง หรือเป็นสินค้าที่แบบว่าคือมีไม่เยอะนะครับประมาณนี้นะเราถึงเรียกกันว่าสินค้า niche product หรือหาของหายากนั่นเอง นะครับ วันนี้ผมมีสินค้าอยู่ตัวหนึ่งที่ที่เราเรียกว่า คนที่ลุ่มหลงคลั่งไคล้ สัตว์บางชนิดหรือเขาเลี้ยงสัตว์ชนิดนั้นอยู่เช่นเลี้ยงสุนัขเลี้ยง แมวเลี้ยง นกแบบนี้นะครับนะ คนที่ ชอบเลี้ยงสัตว์แบบนี้เขาก็จะมีสไตล์การใช้ชีวิตหรือการแบบ ที่คลั่งไคล้ อยู่กับสัตว์ใช่ไหมคนที่เขาชอบหรือเขาคลั่งไคล้อะไรแบบนี้ เขาก็จะหาสินค้าที่มาตอบสนอง นะฮะกับ กับแมวของเขาสุนัขของเขาหรือนกของเขาประมาณนั้นประมาณนั้นเองนะแล้วสินค้าพวกนี้ลูกค้าบางคนนะครับมักไม่ค่อยเปรียบเทียบราคาเพราะว่า สินค้าซื้อด้วย ตัดสินใจซื้อสินค้าเนี่ยด้วยอารมณ์ของตัวเองนะครับเหมือนที่ผมพูดไปหลายๆคลิปนะครับว่าบางครั้งลูกค้าเนี่ย ของถูกของแพงมันวัดกันไม่ได้ ของแพงบางทีลูกค้าตัดสินใจซื้อจากอารมณ์ เนาะก็เหมือนกับ รถเก๋ง กับ รถรถหรูแบบนี้นะครับเนาะ ถ้าเกิดว่าคนซื้อด้วยเหตุผลเนี่ยเขาก็จะ เลือก เหตุผลในการใช้สอย ใช้งานใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าขับแค่ไปทำงานก็อาจจะเป็นรถเก๋ง ที่ไม่ต้องแพงมากไม่ต้องหรูหรามากก็ได้แต่บางคนเขาซื้อรถหรูเนี่ยเพราะว่า เขาชอบ เขารักสไตล์แบบนี้แพงเท่าไหร่เขาก็ซื้อได้ นั่นแหละครับคือเวลาที่ลูกค้าซื้อรถหรูหรือซื้ออะไรบางอย่างที่ ใช้อารมณ์ในการตัดสินเนี่ยบางทีเขาซื้อด้วยราคาสูงได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับสินค้าที่ตัวที่ผมพูดถึงเนี่ยเขาไม่ได้ขายนกแก้วนะ นะแต่เขาขายตัวเสื้อนกแก้วตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะ นะครับถ้าเกิดเรา คิดจะขายสินค้าเกี่ยวกับสัตว์เนี่ยบางทีเราคิดไม่ออกว่าเราจะขายอะไรเราก็ไปขายอะไรฮะเนาะอาหาร นกใช่ไหมครับหรือไม่ก็ กรงนกบางที บางทีมันเป็นแมสไง มันมีคนขายอยู่ทั่วไปแล้ว นะครับ มันมีคนขายอยู่ทั่วไปอยู่แล้ว มันทำให้การแข่งขันราคาและก็การแข่งขันที่คนขายเนี่ยมันเยอะมันสูง นะ แต่ก็จะมีกลุ่มคนเล็กๆนะครับที่ เน้นขายชุดนกแบบนี้เสื้อนกแบบนี้ นะ ซึ่งมันไม่ค่อยมีคนเอามาขายกัน นะ มันก็ทำให้เป็นกลุ่มสินค้าเป็นกลุ่มเล็กๆ แต่ความต้องการของลูกค้าเนี่ยค่อนข้างสูง เพราะว่าบางทีคนที่รักนกแบบนี้เออเขาก็อยากจะดูว่าเออสินค้าแบบ อ่าเสื้อนกเนี่ยมาซื้อมาใส่ให้นก มันก็จะดู ดูทำให้นกของเขาดูดูดีเข้าไปใช่ไหมครับเนาะนี่แหละคือกลุ่มสินค้าที่กลุ่มคนนะครับเขาคลั่งไคล้ อะไรบางสิ่งบางอย่างนั่นเอง นะฮะเราเรียกกันว่า niche product เพราะฉะนั้น การที่เราขายเสื้อนกแบบนี้มันทำให้เรา ได้ ราคาค่อนข้างดี แล้วก็ขายเหมือนกับว่าคู่แข่งน้อยนั่นเองนะเสื้อนกตัวนี้นะจบ นะครับราคาขายของเขาอยู่ที่สามปอนด์ นะสังเกตดูว่าผู้ขายเนี่ยเขาไม่ได้ขายใน ดอท คอม ด้วย นะเขาขายอยู่ที่ สกุลเงิน จี บี พี นั่นก็คือสกุลเงินปอนด์ นะครับก็คือขายอยู่ในดอทอังกฤษนั่นเอง เห็นไหมผมพูดเสมอว่าสินค้าบางตัวเนี่ย ถ้าเกิดว่าใน ดอท คอม อ่ามันมีความต้องการน้อยของลูกค้า เราก็สามารถย้ายไปขายตลาด อื่นได้นะครับเนาะ eBay เนี่ยมีหลายไซต์มากเลย ลองไปย้อนดูคลิปของผมนะ นะไม่ว่าจะเป็น ดอท คอม ดอท ยู เค ดอท เจแปน ดอท ไชน่า ดอท สิงคโปร์ สินค้าบางตัวมันก็ขายได้ในเฉพาะบางกลุ่มคน นะบางตลาดก็ขายไม่ดี ก็คล้ายๆเราขาย อา อาหารนี่แหละครับ บางทีเราขายที่อตกอาจจะไม่ดีแต่พอมาขายที่ตลาดไทยปั๊บ กลับขายดีกว่าที่อตกก็เป็นเรื่องปกติ นะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องศึกษาตัวสินค้าศึกษาราคาแล้วก็ศึกษาตลาด เนี่ยให้ดีนะครับ เราก็จะเจอลูกค้าที่ ในตรงกลุ่มเป้าหมายของเรามากที่สุดนั่นเองนะเขาขายไปแล้วเก้าโซนะครับนี่ เก้าโซนะ นะครับ แล้วก็ นะฮะ ขายล่าสุดเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดนี่เอง นะครับ ก็แสดงว่าสินค้าตัวนี้ก็เป็นที่ต้องการ ของลูกค้าแน่นอน แล้วก็เป็นสินค้าที่ เฉพาะกลุ่มด้วย สินค้าเฉพาะกลุ่มถ้าเกิดเราหาสินค้าที่เป็นเฉพาะกลุ่มมาขายได้ ก็ทำให้เราเนี่ยเจอลูกค้าที่ตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น ราคาขายก็สูง คู่แข่งก็น้อย นะเรียกว่าเราอยู่ในตลาดแบบนี้ไปอีกยาวๆเลย นี่คือการวิเคราะห์สินค้าหรือการเลือกสินค้าเอามาขายนะครับ เนาะอ่ะก็ลองไปศึกษาตลาดพวกนี้ดูนะครับดู ยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติม นะ เกี่ยวกับการทำ ebay เนี่ยก็ลองไปศึกษาคลิปของผมนะครับ อตอนนี้ก็มีมากกว่า สองร้อย คลิปละ นะผมเชื่อว่าถ้าทุกคนนั่งดูคลิปของผมเนี่ยแล้วลองทำตามเนี่ยยังไงก็ขายได้ นะยังไงก็ทำได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าการสอนของผมสอนจากประสบการณ์ที่ผมได้ทำมา เนาะแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ทางลัด นะอยากให้ผมเป็นที่ปรึกษาเนี่ยผมก็มีคอร์สออนไลน์นะครับเนาะสอนตั้งแต่เริ่มต้น จน advance เหมือนกันนะครับแล้วก็เรียงเนื้อหาเนี่ยให้ทีละ step เรียนในกลุ่ม Facebook กลุ่มปิดนะครับนะแล้วก็ ถ้าเกิดติดปัญหาเนี่ยก็สามารถที่จะ ทักไลน์เข้ามาถามปัญหาได้เนาะ ก็ปรึกษาได้ตลอดชีพนะครับ อีกหนึ่งคอร์สก็คือการการเรียนออนไลน์เหมือนกันแต่เป็นการเรียนออนไลน์ตัวต่อตัวผ่านโปรแกรม Skype นะครับ เนาะก็เรียนตัวตัวกับผมเลยนะครับเนาะสอนตั้งแต่เริ่มต้นจน advance เหมือนกัน แต่เรียนผ่านโปรแกรม Skype นะก็คุณกับผมก็ แชร์หน้าจอหากันโดยที่คุณนั่งอยู่บ้านผมก็นั่งอยู่บ้านผม แบบนี้เลยก็เหมาะกับในยุคโควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับ เนาะทั้งสองคอร์สไปดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ไลน์ที่ผมฝากไว้ด้านล่างนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นความรู้อย่าลืมนะครับเพื่อนๆอย่าลืมแชร์แบ่งปันให้ผมด้วยนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่มาดูเป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่องของผมด้วยเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับเรื่องราวดีๆของการทำธุรกิจออนไลน์ขายสินค้าไทยไปต่างประเทศผ่านเว็บไซต์ ebay dot com สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ สวัสดีนะครับ